ผู้หญิงโพสต์อยู่ด้วยกันแบบนี้ไปตลอดชีวิตได้เปล่าโชว์เงินของขวัญวันเกิด
จบนะ โอเค
คือ จะประมาณพฤติกรรมก็คือจะให้ผู้หญิงคนนั้นน่ะเข้าไปอยู่ในห้องทำงาน และถ่ายรูปลงโซเชียลโดยที่ไม่เกรงกลัวต่ออะไรเกือบจะทุกวันที่เข้าไปห้องทำงานเขาและถ่ายรูปแล้วก็โพสต์นั่นนู่นนี่รับทราบเนี่ยก็ประมาณสัก 3-4 เดือน โดยที่คนอื่นน่ะเขาเห็นพฤติกรรมนี้จนล้นหูล้นตาใช่ค่ะคนที่เป็นเพื่อนเราญาติเรา เขาก็คิดว่าโอ้เขาคงจะคุยกันเรียบร้อยแล้ว กับสามีภรรยาก็เลยไม่มายุ่งเกี่ยว
ยังไง
เราก็สืบ ไปสืบมาก็น่าจะใช่ จากนั้นเราก็ มีหลักฐานพอที่จะขอความเป็นธรรมจากหน่วยต้นสังกัดของเขาเพราะว่าส่วนของดิฉันน่ะคงไม่ได้ประมาณว่า อยากให้ทางต้นสังกัดเขาน่ะเอาผิดทางวินัย เพราะผู้หญิงคนนั้นน่ะก็ยังเป็นผู้เยาว์อยู่ และเขาก็ไม่เกรงกลัว สายตรงสายตาแม้แต่คนอื่น
หลักฐานที่เรามีเนี่ย เรายื่นให้กับหน่วยงานยังไงบ้างคะเรามีหลักฐานอะไรบ้าง
ใช่ค่ะ รูปถ่ายต่างๆนานาคำพูดคำอะไรที่เขาโพสต์น่ะผู้หญิงโพสต์ประมาณว่าอยู่ด้วยกันแบบนี้ไปตลอดชีวิตได้เปล่า
ก็ค่ะ อ๋อ
โชว์เงินของขวัญวันเกิด
ไปยื่นเมื่อไหร่คะ
ยื่น14 มิถุนา
ไป
67สพม.สกลนครก็ยังนิ่งอยู่นะคะยังนิ่ง
ตอน
แต่ ก็มีหัวหน้าเขาก็ประมาณโทรคุยอยากไกลเกลี่ยอะไรแต่ว่ายังเรื่องยังอยู่ที่โรงเรียนเลย
อืม
คือยังไม่ถึงสพม.
อืม
ก็เลยอยากจะให้ทางสพม.เนี่ย เร่งคดีให้หน่อยเพราะว่า อีก2 เดือนเขาก็จะลอยนวลถ้าไม่ดำเนินตามที่ดิฉันยื่นฟ้องวินัย
เราเอาผิด
อยากให้ถึงที่สุดเลยค่ะ
ค่ะ
และเดี๋ยวนี้ความรับผิดชอบต่อครอบครัวก็ไม่มีเลยนะคะ
ตอนนี้เขาไม่เข้าบ้านมานานหรือยังคะ
เกือบ3 เดือนแล้วค่ะ
อืมภายหลังจากที่เรา จับได้ถูกไหมคะ
ใช่ค่ะ แต่เขาจะไม่ยอมรับนะคะเขาไม่ผิดเขาบอกแล้วผิด
อืม เรายืนยันว่าเรามีหลักฐานชัดเจนที่จะเอาผิดทางวินัยเขาได้
ใช่ค่ะ
ค่ะ
ก็อยากให้เอาถึงที่สุดนะคะให้ไล่ออกไปเลยค่ะไม่ให้มีบำเหน็จบำนาญในส่วนของชู้ก็
อืม
จะขอ ค่าทดแทนค่ะ ประมาณนี้ค่ะ
เราจะฟ้องเรียกค่าทดแทน
ใช่ค่ะ ถ้าฟ้องหย่านี่ก็จะคอยประมาณอีกให้เขาเกษียณก่อนค่ะ ถึงจะฟ้องหย่า
แต่ตอนนี้เอาผิดทางวินัย
ค่ะ ค่ะอยากได้
ของข้าราชการก่อน
ทางวินัยก่อนค่ะ
Matichon Online สื่อออนไลน์คุณภาพนำเสนอครบทุกประเด็นสำคัญ ให้คุณไม่พลาดทุกสถานการณ์ อย่าลืมติดตามคลิปดีๆ สาระความบันเทิง ข่าวด่วนแบบฉับไวกับ Matichon Online ได้ทุกช่องทางนะครับ